รู้มันน้ำเยอะอยู่หนูไปเอาที่ปอกมาให้แม่เลย
Fuck.
ที่ปอกฉีดอะลูก
สวัสดีค่ะ
ของเรามั้ง
พบกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเซมจะมาหายายอีกแล้วค่ะ เจอเจอตัวพี่แล้วค่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเพื่อนๆค่อย <laughs> พี่สาวเพิ่งว่างค่ะ เพิ่งกลับมาจากอ่าวมะนาวนะคะ
But now we've got no water.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัว
คลิป
เปิดตัวพี่สาวนะคะ ว่าเหมือนป้าเซมเปล่าหรือสวยกว่าป้าเซม สวัสดีค่ะพี่ดีดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เควิน
สวัสดี
สวัสดี
พี่เขยค่ะ
ครับ
เควิน เควิน เควิน
Kevin from England.
อ่า
เควิน from England
เห็นไหมมาดามมาดาม England ค่ะ กับ Mister England นะคะ อันนี้หม่อมแม่คนสวยนะคะ แม่แม่หน่วยคนสวย
เดี๋ยวก็ส่งไปหาเขาอีก
เอ้ ย
So you agree, my love?
เนี่ย
ไปไหน ไปไหนกันมาไปอ่าวมะนาวเหรอคะ
ไปอ่าวมะนาวค่ะ
อ๋อเห็นไหมสวย
โอ้อากาศดีไม่ไม่ร้อนไม่แดดร้อน
สวยเหมือนป้าเซมไหมพี่ดีดีนะคะ
แล้ว ลม ลมดีลมแรง
เขาคิดถึงบ้านเขาค่ะ แต่พี่ดีเรียกสั้นๆพี่ดีก็ได้นะคะ พี่ดีเขาเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ ไก่ไข่ค่ะ แล้วก็มีน้องหมานะคะ น้องหมาเยอะเลย
I can I don't like
มาดามอังกฤษเขาก็จะมีที่เยอะหน่อยนะคะ <laughs> เพราะเขามีเงินปอนด์
I see I
<laughs> เนี่ยค่ะเขามีไก่ด้วยนะคะ
I thought they
เลี้ยงไก่มีน้องหมาสี่ตัวค่ะ
แล้ว
อันนั้นลูกชายค่ะ ลูกชายเขา ยายยายตำหมากค่ะ ยายกินหมากอยู่นะคะตำหมาก ยายชอบอยู่
เขาเห็น
ยายชอบอยู่ประจวบเปล่า
เฮ้ย
ฮะถามยายหน่อยยายชอบอยู่ประจวบเปล่า
ยายยายตะโกนเสียงดัง
ชอบค่ะชอบค่ะ
ชชอบเหรอคะ ชอบเป็นพักๆค่ะ
ชอบเป็นพักๆเสร็จไม่ได้กินนะกูน้ำหกหมด
เดี๋ยวยายเบื่อยายก็กลับนนท์ เอา ดูหลานหลานเฉาะ
อ๋อมันมันเน่าเหรอ อ๋อมันเน่าแล้ว
หลานเฉาะมะพร้าว open
โอ้ก็เนื้อมันขาวอ่ะแม่ก็
เฮ้ยกินไม่ได้เหรอเหมือนอร่อยเลยอ่ะ
เออ
เหม็นบูด
No
หนูโยนไปฝั่งนู้นเลย
no
อืม
What happened there?
มัน
อ๋อมันเสีย
มันเสียแล้ว แล้วก็ cannot eat
See,
เอาเอาไว้ They say eighty
เขาสวีทกันค่ะเพื่อนๆ
no
That's more than 80 metres
เฮ้ยเราพอแล้วเราแอบแอบดูแค่นี้แหละ
from there. Where the fence is?
อุ้ยฝนกำลังตก
Not before.
No
See, that's more than 80 metres.
อะไรลองปอกพวกนี้ให้แม่หนูกินดิจะว่าปอกเปลือกออกนะ ไม่ใช่ปอก
นี่หมามันกินอะไรอ่ะ
ฝนตก
กินข้าวอ่ะ
ฝนตกให้ดูให้ดู YouTube ตอนฝน
เออฝนตก ฝนตกอ่ะ อุ๊ย
เฮ้ย
ฟ้าร้อง งั้นเดี๋ยวป้าเซ
โอ้
เดี๋ยวป้าเซมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อใหม่
อย่าลืม อย่าลืม ป้าเซมฝากกดติดตาม กด
โอ้โ
กดแชร์กด
เออได้กินอยู่
ห
ไลค์ให้ป้าเซมด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ
อย่างเงี้ยดาว ถ้าจะได้กินมะ มะพร้าวอ่อนจะได้กินมะพร้าว
ขอบคุณนะคะ
ดาวมะพร้าว
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ก็เมื่อวานให้เพื่อนเอาลงให้